เปิดพระเอกข้างกายเบลล่าราณีหลังโผล่ร่วมแสดงความยินดีค่ะ เรียกได้ว่าในตอนนี้ไม่ว่าจะขยับทำตัวอะไรก็โดนจับตามองอยู่ตลอดเวลาสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญกลับมาโสดอีกครั้ง จนทำเอาหลายคนนั้นแอบจับจิ้นกับหนุ่มเล็กหนุ่มน้อย ซึ่งก่อนหน้านี้เบลล่านั้นได้ถูกจับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์กับพระเอกรุ่นน้องกองทัพพีคหลังเล่นละครด้วยกันล่าสุดทางด้านเบลล่าราณีประกาศข่าวดี เปิดร้านคาเฟ่ใหม่ อยู่แถว บี ที เอส วงเวียนใหญ่ โดยทั้งมีเมนูกาแฟและของหวานให้เลือกหลากหลาย รวมไปถึงมีเพื่อนร่วมวงการบันเทิงไปร่วมแสดงความยินดีค่ะ รวมถึงด้านกองทัพพีคคู่จิ้นของเบลล่าราณีเดินทางมาที่ร้านเพื่อร่วมแสดงความยินดี แต่งานนี้ทำเอากรี๊ดยิ่งกว่า เมื่อเห็นภาพคู่ของเบลล่าราณีกับกองทัพพีค โดยในภาพเห็นว่ากองทัพนั้นได้โอบด้านหลังแนบชิดเบลล่า จนทำเอาด้อมเบลล่าพีคนั้นปลื้มหนักมากค่ะ